สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่เกม Tower of God New World กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นข่าวสารอัปเดตของเกม Tower of God New World ครับ โดยล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับ เขาได้แจ้งข้อมูลปิดปรับปรุงแล้วก็อัปเดตในวันที่ ยี่สิบ กันยาหรือว่าวันพุธนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าวันพุธที่จะถึงนี้มันจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ ซึ่งกำหนดการปิดปรับปรุงในรอบนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่ หกโมงห้าสิบ บ้านเรานะครับ อันนี้คือ หกโมงเช้านะ ไปจนถึง สิบโมงครับ แต่ปกติแล้วเกม Tower of God เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่มันเปิดก่อนกำหนดค่อนข้างบ่อยนะเพื่อนๆ เพราะปกติแล้วสมมติเขาบอก สิบโมงใช่ป่ะ ประมาณ เก้าโมงเนี่ยมันก็เปิดแล้วนะครับ แต่อัปเดตรอบนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะมันถือว่าเป็นอัปเดต patch ค่อนข้างใหญ่นะครับ ดังนั้นที่ผมจะสื่อก็คือพรุ่งนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องเผื่อเวลาไว้นิดนึงนะครับ โอเคก็มาเดี๋ยวเรามาดูรายการอัปเดตของวันพรุ่งนี้เลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกสุดครับสองตัวละครที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ แน่นอนว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมประจำเดือน ตัวละครที่เข้าใหม่เนี่ยจะมาพร้อมกันทีเดียวถึง สอง ตัวเลยครับ จะเป็นตัวละครระดับ ssr กับ ssr plus นะครับ โดยตัวละคร ssr ก็คือนักฆ่าคูณคีเซียนะครับ ส่วน ssr plus ข้อมูลคูณเอดานครับ ก็ทั้งสองตัวนี้เพื่อนๆน่าจะได้ดูคลิปเปิดตัว event กันไปแล้วนะ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะไม่เปิดคลิปนั้นซ้ำนะครับ แต่ที่ผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูซ้ำเนี่ยก็คือท่าไม้ตายครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะลืมแล้วนะว่าทั้งสองตัวนี้ท่าไม้ตายมันเป็นยังไงนะครับ อ่ะก็เริ่มจากคูณคีเซียก่อนนะครับ ตัวระดับ ssr นะอันนี้ ประมาณนี้ครับ เอาจริงท่าเท่มากนะ แต่ส่วนมากเราได้ดูแค่ครั้งแรกนี่แหละ <laughs> หลังจากนั้นก็ไม่ได้ดูแล้วนะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ คูณเอดานครับ อันนี้ก็เห็นกันไปแล้วในคลิปนะ โอ้โห บอกเลย โคตรเท่นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับท่าไม้ตายทั้งสองตัวนะครับ แต่ว่าท่าไม้ตายทั้งสองตัวที่เพื่อนๆเห็นอันนี้เนี่ย คือเหมือนมันไม่ใช่เวอร์ชันเต็มนะ ถ้าเวอร์ชันเต็มในเกมเนี่ย รู้สึกว่ามันจะยาวกว่านี้นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเพิ่มชุด costume ใหม่ถึง ห้า ชุดนะครับ ซึ่งทั้ง ห้า ชุดเนี่ยเพื่อนๆน่าจะได้เห็นกันในคลิปเปิดตัว event กันไปแล้วนะครับ บอกเลยว่าแต่ละชุดสวยหล่อทุกคนนะ และถ้าลองมาเทียบกับกิจกรรมว่ายน้ำนะครับ ตอนกิจกรรมว่ายน้ำมาชุด costume ที่เข้ามาเนี่ยมันก็เป็น ห้า ชุดเหมือนกันเพื่อนๆ ถ้านับแรกสุดตอนที่กิจกรรมว่ายน้ำเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ มันจะเป็นชุดเติมเงิน สาม ชุดนะครับ แล้วก็ชุดแจก หนึ่ง ชุด แล้วอีกชุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นชุดที่จะต้องเติมเงินแบบมหาศาลเท่านั้นถึงจะได้มาครอบครองนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาดูว่า กิจกรรมประจำเดือนครั้งที่สองเนี่ยทีมงานเขาจะมีการปรับอะไรใหม่หรือเปล่านะครับเพราะถ้าใครที่เล่นมาตั้งแต่ว่ายน้ำนะครับจะรู้ได้ว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีดราม่าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วสุดท้ายทีมงานเขาเลยแจกชุด costume ว่ายน้ำให้ทุกคนเพิ่มแบบเลือกได้อีกหนึ่งชุดนะแต่จะบอกว่าแจกชุดว่ายน้ำมันก็ได้ไม่เต็มปากเพื่อนๆเพราะมันเป็นแบบ choice ให้เลือกนะครับระหว่างชุดว่ายน้ำหนึ่งชุดกับตั๋วกาชาผมจำไม่ได้หกสิบใบหรือเปล่าน่าจะประมาณหกสิบใบประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยผมรอให้ถึงพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้วนะครับแล้วก็ต่อมาครับเพิ่มกิจกรรมใหม่เทศกาลฤดูใบไม้ร่วงกับตระกูลคูณแล้วก็มีกิจกรรมใหม่นะครับสงครามบอสกิจกรรมคูณเอดานด้วยนะครับก็ตัวละครใหม่นอกจากมาให้เปิดแล้วเนี่ยมันยังมาเป็นบอสอีกนะเท่านั้นยังไม่พอครับมาพร้อมศูนย์แลกเปลี่ยนกิจกรรมเทศกาลฤดูใบไม้ร่วงครับและไอ้ศูนย์แลกเปลี่ยนอันนี้แหละเพื่อนๆผมบอกเลยว่ามันเป็นแหล่งทรัพยากรอัปเดต ไอ ดี เราชั้นเลิศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของอัปเกรดวัตถุดิบเฉพาะตัว น้ำตาศักดิ์สิทธิ์ผลึกสามเหลี่ยมไอเทมเพิ่มค่าความชื่นชอบทุกอย่างเหล่านี้เนี่ยมันรวมอยู่ในกิจกรรมนี้ทั้งหมดเลยนะครับและสิ่งที่ผมพลาดไปในกิจกรรมครั้งแรกนะก็คือใครที่มีเพชรนะครับผมแนะนำว่าเพื่อนๆสามารถรีเพชรรายวันเพื่อลงดัน event กิจกรรมเพิ่มเติมได้นะซึ่งถ้าพูดถึงตรงนี้หลายคนอาจจะงงนะครับเอ้ยรีเพชรรายวันคืออะไรนะครับคือกิจกรรมของเกมนี้เนี่ยมันจะมี energy หรือว่าพลังงานแยกเพื่อนๆไว้ใช้ลงดันกิจกรรมโดยเฉพาะนะครับซึ่งไอ้พลังงานตรงนั้นถ้าไม่ลงเพิ่มเลยก็สามารถทำได้นะครับแต่ถ้าใครที่อยากจะให้ ไอ ดี เรา progress ไปเร็วพัฒนาไปไวผมก็แนะนำให้รีประมาณสามรอบนะครับถ้าใครงบหนาหน่อยก็อาจจะรีเป็นหกรอบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอาจจะต้องไปรอดูในเกมอีกทีเพราะเวลารีพลังงานมันจะมีราคาขั้นบันไดอยู่นะครับเหมือนสามขั้นแรกเนี่ยมันจะประมาณห้าสิบเพชรมั้งแล้วก็สามขั้นต่อไปมันจะเป็นเจ็ดสิบห้าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะอาจจะต้องรอดูอัปเดตในเกมพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะมี mission เทศกาลฤดูใบไม้ร่วงด้วยนะครับแน่นอนมาพร้อมกับทดลองตัวละครคูณทั้งสองนะเอดาแล้วก็คีเซียนะครับเท่านั้นยังไม่พอยังมาพร้อมกิจกรรมใหม่ mission พัฒนาคูณคีเซียด้วยนะครับส่วนคูณเอดาเนี่ยไม่มีกิจกรรม mission พัฒนานะครับเอาจริงอันนี้เนี่ยผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าทีมงานเขาจะเอาเข้ามาหรือเปล่านะครับสรุปคือไม่เอาเข้ามานะมีแค่ให้เราทดลองตัวละครอย่างเดียวนะครับแต่ว่าไม่มี mission พัฒนาให้เราใช้นะดังนั้นโอกาสที่เราจะได้คูณเอดานแบบง่ายขึ้นเนี่ยผมว่าไม่น่ามีแล้วเพื่อนๆแล้วก็จะมีเพิ่มคอนเทนต์ใหม่บททดสอบ guardian ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะต้องรอดูอัปเดตพรุ่งนี้นะครับและระบบใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือพรของผู้คุมชั้นนะครับอันนี้ผมก็ได้อธิบายเพื่อนๆคร่าวๆแล้วนะคือในหนึ่งอาทิตย์นะครับเราจะสามารถใช้พรของผู้คุมชั้นได้หนึ่งครั้งมันจะเป็น buff ที่สามารถเพิ่ม stat ให้เราได้แบบมหาศาลนะครับถ้าเราลงชั้นใดชั้นหนึ่งไม่ผ่านแบบหลายๆครั้งนะแล้วก็จะมีเพิ่มพื้นหลังล็อบบี้อันใหม่ด้วยนะครับใครที่ไม่เคยเปลี่ยนเพื่อนๆลองมาเปลี่ยนกันดูนะผมบอกเลยว่าไอ้พื้นหลังที่เขาทำมาเนี่ยมันค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆขยับได้ด้วยนะอย่างเช่นของผมเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นผมเปลี่ยนเป็นของ summer หรือว่ากิจกรรมว่ายน้ำอยู่นะครับ เนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตด้านหลังเห็นปะ มันมีคนพายเรือเต้นๆอยู่ข้างหลังตรงนี้ด้วยนะ นอกจากนี้ก็จะมีการปรับปรุงระบบอัญเชิญเพื่อนร่วมทีมนะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็จะมี สอง อย่างครับ อย่างแรก อันนี้คือที่สุดเพื่อนๆ สามารถสุ่มฟรีได้วันละ ห้า ครั้งนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนดวงดีนะ ผมว่าเพื่อนๆอาจจะได้ ssr จากสุ่มฟรีตรงนี้เนี่ยเยอะเลยนะ แล้วก็จะมีเพิ่มสล็อตพิเศษในโบนัส ssr Plus ด้วยนะครับ คือเราจะสามารถเลือกตัวละคร Pick Up สำหรับการันตี ssr Plus ได้แล้วนะครับ โดยสล็อตที่เราสามารถใส่ได้นี้เนี่ย คือมันจะให้เราใส่ทั้งหมด ห้า ตัวที่ต้องการเพื่อนๆ แล้วเวลาที่มันสุ่มออกนะครับ มันจะออกเพียงแค่ ห้า ตัวนั้นเท่านั้นนะ แต่ตรงนี้เนี่ยบอกไปก่อนนะครับ อาจจะมีหลายคนเข้าใจผิด มันนับแค่การันตี สองร้อย เท่านั้นนะ ที่จะสุ่มออก ห้า ตัวที่เราเลือกนะครับ แต่ระหว่างทางที่เราสุ่มธรรมดาเนี่ย โอกาสออกทุกตัวเหมือนเดิมนะ และแน่นอนจะมีการเพิ่มสินค้าใหม่นะครับ แล้วก็การแก้ไขบั๊กอื่นๆนะสำหรับสินค้าใหม่เนี่ยที่ผมคาดหวังนะเพื่อนๆ ก็คือแพ็คคูณ xiaxia มูลค่า สามพัน เพชรนะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องมารอลุ้นพรุ่งนี้นะ ว่าทีมงานเขาจะเพิ่มเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับ ก็ถ้ามันมีอีกเนี่ย นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่ตัวละคร ssr เข้ามาใหม่นะครับ มันจะมีแพ็คนี้เสมอแน่ๆนะ ผมว่าตัดสินกับแพ็คคูณ xiaxia พรุ่งนี้เลยครับ โอเคครับ ก็สำหรับอัปเดตโดยรวมพรุ่งนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะ แล้วก็ของรางวัลที่ได้นะครับ ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเนี่ย จะได้หินลอยหรือว่าเพชรทั้งหมด หนึ่งพัน ชิ้นนะครับ ซึ่งหินลอยอันนี้มันจะแจกภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟเสร็จสิ้นนะ ดังนั้นเพื่อนๆอย่าลืมล็อกอินเข้ามารับเพชรกันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับสิ่งที่จะอัปเดตพรุ่งนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ แล้วก็อ่ะสองตัวละครใหม่นะครับ หน้าตาอยากดูเต็มๆ เป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็น สอง ตัวนี้เพื่อนๆ อันนี้เนี่ยจะเป็นคุณ xiaxia นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นคุณเอดานนะครับ ตัวละครระดับ ssr Plus นะ โอเคครับ ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามช่องของผมจากเกม Tower of God New World นะครับ ผมก็ขอประกาศเพื่อนๆนิดนึง ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง กันยาถึง สาม ตุลา ผมจะไม่อยู่ สิบ วันนะ ช่วงนั้นเนี่ยอาจจะไม่มีคลิปใหม่ลงสักเท่าไหร่นะครับ แต่ผมอาจจะอัดคลิปอะไรนิดหน่อย แล้วก็ตั้งเวลาลงล่วงหน้าไว้นะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนคิดถึงผมนะครับ จะได้มีคลิปดูนะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้จริงๆแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ。